มอเตอร์ไซค์คลิก รุ่น 125 ตอนนี้อาการเสียที่เคยเจอก็จะมี จอพื้นดับบ้างละ เกน้ำมัน เสียบ้างละ ตัวเลขกิโลเมตร ขึ้นแบบขาดขาดหายหาย ตัวเกน้ำมันก็ เสีย ขาดหายเป็นบางท่อนหรือ โชว์ไม่เต็ม โชว์แบบไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่ ขึ้น เป็นขีดไม่ครบ ออกมาเลยครับให้ร้านซ่อมทำไมเขา ซ่อมให้ซ่อมได้นะครับ ใช้เวลาซ่อมไม่เกิน2ชั่วโมง นี่ครับเลอะออกมาแล้ว ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนหลอด เปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับว่าเปลี่ยนแล้ว สีสันสวยแบบไหนโดยที่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ หน้าจอ นี่โอ้โหจ้าเลยครับ สวยครับสวยครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้ว นี่ สีก็จะสมบูรณ์นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ยามาฮ่า โอ้ไม่ใช่ครับ HonDa